真只是我。看太河里风霜，我孤勇前进。万古江，任我唱。
ข้างละ 5 กิโล
梦一样的自由，每夜从容，隔夜从容，转身出离山峰的时候，Say it's a new world, oh yes a new world。每夜从容，隔夜从容，转身出离山峰的时候，Say it's a new world。
เล็กน้อยก่อน
人世上几何，迎来送往，台下片刻。谁在？春也曾执着于秋，用尽情，又换所求。认真只是我。时空长，心变了，不会高飞。天际问苍茫，风一样的自由，岁月从容，落叶从容，转身出离山峰的时候，Say it's a new world, oh it's a new world。岁月从容，落叶从容，转身出离山峰的时候，Say it's a new world。哦，海洋，哦，海洋，哦，海洋，New world。所有人。
จบแค่นี้นะคะก็ พูดถึงการออกกำลังกายค่ะ การเต้นในวัยคุณแม่วัย57แม้ไม่หนักมาก แต่ก็ต้องไม่เร็วมากนะคะ ในการเล่นดัมเบลนะคะคุณแม่ใช้5กิโลนะคะแต่สำหรับผู้เพิ่งเริ่มเล่น ไม่แนะนำให้ใช้เยอะๆนะคะ กางเกงเสื้อผ้าใส่ธรรมดาได้ ตามที่เราหาได้แล้วก็มีความยืดหยุ่นนะคะ โอเคอันนี้ขอบคุณทุกมากค่ะสวัสดีค่ะ